Door is opening.
น้องเปิด เร็วๆ เปิดประตู เปิดประตู ตำรวจเปิดประตู เปิดประตูหยุดตำรวจ เปิดประตู ใครอยู่ในห้องน้ำ เปิด เปิด ใครอยู่ในห้องน้ำ เปิด เด็กไม่เปิดผมพังนะ
พี่สักครู่ค่ะเขาออกมาอยู่แล้วค่ะพี่
ไม่เปิดผมพังนะ
เขาไม่มีอาวุธอะไรเลยค่ะพี่
เปิดครับ
เขาโป๊อยู่แป๊บนึงค่ะพี่ พี่เขา
นับหนึ่งถึงสาม
เขาไม่หนีไปไหนหรอกค่ะพี่
ไม่เราหลบไป
พี่
หนึ่ง สอง สาม นั่งลงนอนนอนลงไม่ต้องเราออกไปเอากุญแจมือมา
ผู้หญิงมารับผู้หญิงมาเอาผู้หญิงมาผู้หญิงนี่ผู้หญิง
นอนลงนอนราบกับพื้นนอนราบกับพื้น
พี่อย่าทำพี่ไม่เห็นว่ามันเป็นอะไรค่ะนี่
นั่งครับนั่ง บอกให้เปิดก็เปิดดิ
ครับผมคุยดีๆแล้วนะพูดดีๆแล้วนะพยายามให้เปิดไม่งั้นกันง่ายๆแล้วนะ นะผมก็ต้องตาม
ไปนั่งในห้องผู้หญิงสองคนครับ
นั่งนี่พี่นั่งนี่พี่นั่งนี่
ครับ
นะพี่
นอนราบไป
นะคุย
นอนราบไปนอนราบไปนอน
ไปดิ
นอนราบลงไป นอนราบ
นอนกับพื้นครับ
ครับ
เข้าใจข้อหากับสิทธิ์ที่ผมแจ้งแล้วนะ
เข้าใจครับ
นะ
เบื้องต้นพี่กุญแจ
เอ้ยเองหมดอิสรภาพแล้วต่อจากเนี้ยเองต้องถูกจับกุม
ครับแต่พี่แต่ผมตอนนี้ผมเจ็บมือพี่มันกุญแจมันรัดไปพี่ พี่เอาในทางออกไป
คุยดีๆไหมจะคุยดีๆไหม
ผมไม่ใส่
ผมสัญญานะช่วยกันแล้วนะ
ครับ
มีแค่นี้ใช่ไหม
พี่ช่วยผม
ข้างหน้ามา
ให้ความร่วมมือหมด
ตอบคำถามตรงๆครับ
ครับ
นอกจากยาเสพติดเราทำอะไรอีก นอกจากยาเสพติด
ทำเครื่องรูดบัตรเนี่ยครับ
เออ
คนจีน
อืม
เป็นต่างชาตินะครับ
ครับ
ก็ติดต่อว่ามันก็มีเพื่อนมารูดบัตร
ครับ
ให้ผมเตรียม หาเครื่องรูดบัตรอะไรเงี้ยครับ มารูด
อืม
ครับ
อัดวิดีโอเนี่ยตามกฎหมายนะรู้ป่ะ
ครับ
รู้ไหม
ทราบครับ
เออ มีใครทำอะไรเราไหม
ไม่มีครับ
เราทำมาประมาณกี่ใบแล้วเนี่ย กี่คนแล้วเนี่ยหนึ่งคนต่อหนึ่งใบเนี่ย
ก็ต้องมี20-30ใบครับ ต้องมี20-30ใบครับ แต่พอตอนหลังเนี่ย ผมก็เริ่มรู้แล้ว เพราะว่า บัตรบางใบมันให้กดรหัสพินแล้วมันกดไม่ได้ครับ
รู้ว่า
รู้ว่ามัน ไม่ใช่บัตรของเขาเองครับ น่าจะเป็นบัตรมาจากการขโมยครับ
รู้สึกผิดไหม
รู้สึกผิดครับ
ยอมไหมเนี่ยค้าของเลยเนี่ย
ยอมครับ
แล้วเนี่ย ติดเหรอ
อะไรนะครับ
เล่นเหรอ
ครับ
เหรอ
ครับ
แล้วสองคนนั้นติดไหมเล่นไหม
สองคนนั้นก็เล่นครับ
เล่นนะ
ขอโทษด้วยครับ ผม สำนึกผิดกับ การกระทำที่ทำมาแล้ว ที่ทำผ่านไปแล้วครับ ก็อยากจะเตือนให้ ทุกคนระมัดระวังในการ ระมัดระวังในทรัพย์สิน แล้วก็การใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ ไม่ว่าจะเป็น บัตรที่เป็น credit card หรือว่าเป็น ระบบ NFC ที่สัมผัส แตะสัมผัสชำระเงินนะฮะ ก็ต้องระมัดระวังให้มีรหัสมีโค้ดส่วนตัวเก็บรักษาไว้ดีๆครับ ขอโทษด้วยครับ